เอาเลยครับคุณผู้ชมครับก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอโซนเลยครับผมก็อยู่กันในเกม Garena Free Fire กันอีกแล้วนะครับและก็คลิปวันนี้นะครับจะมาพาไปรีวิวเป็นกิจกรรมใหม่นะครับอ่าเฮ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมเพชรผมเหลือเท่านี้คุณผู้ชมหนึ่งแสนสองหมื่นเพชรก่อนหน้านี้ผมมีถึงสองแสนเพชรเลยนะคุณผู้ชมประมาณสองแสนห้าหมื่นเลยนะทำไมมันเหลือแค่หนึ่งแสนสองหมื่นอ่ะเฮ้ย มันหายไปไหนทุกคน เดี๋ยว <laughs> ขำไม่ออกนะจริงๆคนขำไม่ออกนะ <laughs> อะไรเนี่ย คือหรือว่าผมโดนแฮ็กก็คุณผู้ชมมันเป็นพวกแฮ็กที่ผ่านแบบข้อความไหมคุณผู้ชมก็คือตัวนั้นก็คือผมเคยเห็นแบบอ่ากระแสแบบข้อความส่งแฮ็กมาคุณผู้ชมมันใช่หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวนะมันมีข้อความแบบส่งมาแล้วก็แบบเป็นเหมือนข้อความจากต่างชาติใช่ไหมคุณผู้ชมแบบมันเข้ามาแบบอ่าชื่อแบบ Garena Free Fire แต่พอเข้าไปจริงก็คือโปรไฟล์มันไม่ตรงตามที่ส่งข้อความมาคุณผู้ชมหรือว่าเป็นแบบนั้นนะคุณผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยวนะ จริงไหมคุณผู้ชมมันทำได้จริงเหรอแต่ผมว่ามันทำได้คุณผู้ชมแต่เพชรผมหายไปจริงๆแล้วตอนนี้คือ <laughs> ทำได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ผมอยากรู้ว่าเพชรผมหายไปไหนนะครับก็คือเป็นแสนเพชรเลยนะก็คือหายไปประมาณแสนสามหมื่นเพชรเลยนะเฮ้ย หายไปได้ไงอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยว คือมันทำได้จริงไหมเนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวผมลองหาดูดีกว่านะครับเกี่ยวกับแฮ็กข้อความใช่ไหมคุณผู้ชมแฮ็กข้อความอ่า Free Fire ใช่ไหมคุณผู้ชม Free Fire เกี่ยวกับแฮ็กข้อความใช่ไหมคุณผู้ชมเนี่ยเฮ้ยมีจริงคุณผู้ชม เออนี่คุณผู้ชมผมก็เคยเห็นนะคลิปนี้คุณผู้ชมระวังโดนแฮก ไอ ดี เนี่ยจากแฮกเกอร์ต่างประเทศผมก็เคยดูนะครับคุณผู้ชมมันมีจริงเหรอคือมันทำได้จริงเหรอคุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยว
มันจะส่ง มันมานะแล้วก็คือเป็นจีแกรมมัน
เนี่ยมันจะส่งข้อความผ่านอินสตาแกรมมันใช่ไหมคุณผู้ชมอ่า
แล้วแบบ มันแบบดูคลิปนี้โอเคทุกคนมา
อ่า
เดี๋ยวก่อนอื่นเลยผมก็ต้องผมโอเคแบงเกียนแบบนี้แล้วก็เขียนว่า
เออคุณผู้ชมมันก็จะส่งข้อความมาแบบนี้ใช่ไหมคุณผู้ชมเฮ้ยแต่มันทำได้จริงเหรอวะแต่ผมดูแล้วมันเหมือนแบบเป็นการโปรโมทหรือเปล่าเนี่ยเป็นการโปรโมทแบบไอจีของเขาหรือเปล่าผมก็ไม่เข้าใจนะครับโอ้โหไม่นะคุณผู้ชมเพชรผมหายไปตั้งถึงแสนห้าหมื่นเพชรโอ้โหเกือบ
Garena Free เหมือนเป็น จี เอ็ม Free Fire แต่ไม่เชิงจี เอ็มอ่ะหรือเป็นจี เอ็ม หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ
แสนเพชรก็คือประมาณสามหมื่นเลยนะคุณผู้ชมหายไปเกือบสามหมื่นบาทเลยคุณผู้ชมเฮ้ย มันทำได้จริงไหมคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขอแบบไปดูดีกว่าว่ามันทำแบบไหนนะคุณผู้ชมหรือว่าเพชรผมหายไปยังไงเดี๋ยวผมขอไปไปดูก่อนนะครับว่าแบบจะได้ฟันธงว่าเพชรผมหายไปได้ยังไงนะคุณผู้ชมเออเดี๋ยวผมมาเจอกันใหม่นะครับ
One hour later.
โอเคครับคุณผู้ชมก็หลังจากที่ผ่านไปสักพักนะครับผมไปเห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนี่ <laughs> ก็คือผมหาแล้วก็ผมเลื่อนมาดูนะครับนี่ผมเจอคลิปนี้คุณผู้ชม Free Fire เกลียนรหัสเพื่อนเอาท่าปักธงเสียเป็นแสนเพชร <laughs> คุณผู้ชมดูแล้วก็ก่อนหลังนี่ เดี๋ยวเรามาดูนะครับคุณผู้ชมเกียนมีการเกลียนรหัสเพื่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ามันใช่ ไอดีของผมไหมเนี่ยนี่ไงคุณผู้ชม
เคครับ
ชัดเลยคุณผู้ชมนี่คุ้นๆจริงเลยเฟซเนี่ยคุ้นๆจังเลยข้อความตรงนี้เนี่ยมันคุ้นจังเลยเนี่ยเออ
ผมทุกคนตอนนี้ผมก็มาอยู่ในหน้าแชทของเกมแล้วนะครับผมก็คือเกม OverZone นั่นเองนะผมซึ่งเดี๋ยวผมจะทักไปว่าอ่าขอยืมรหัสมันมารีวิวหน่อยนะครับผมก็คือเกม OverZone นั่นเองนะผมซึ่งเดี๋ยวผมจะทักไปว่าอ่าขอยืมรหัสมันมารีวิวหน่อยนะครับผมขอยืมรหัสหน่อยดี
เออเดี๋ยวลองดูดีกว่าลองดูเขาทำอะไรนะคุณผู้ชม เออ เออก็คือเขาทักมาหาผมจริงนั่นเองคุณผู้ชมก็คือทักมายืมรหัสไปรีวิวนั่นเองนะครับนี่นี่นี่ ขอยืมรหัสหน่อยดีนี่ใช่แล้วก็ผมก็ให้มันไปนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> มันจะให้หรือเปล่าวะ ผมก็คืออ่าผมจะเอาไปเกณฑ์นะครับผมว่าตัวของมัน
เออคุณผู้ชมนี่
ผมใช้ให้มันเอา <laughs> เออเอาไว
เออ้ผมก็ถามว่าเอาไปทำอะไรมันบอกว่าเอามารีวิวของนะคุณผู้ชมเออ
นะครับผมทุกคน อ๋อได้ไหม โอเคของมันอ่ะ
ผมก็ให้มันไปจริงอ่ะนี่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 เออผมก็ให้มันไปนะคุณผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูนะคุณผู้ชมนี่แล้วก็มันเข้าไอดีของผมจริงๆนะคุณผู้ชมนี่ดู
ให้หรือเปล่า แสนห้าหมื่น diamond นะครับก็คือ เสร็จโจรแน่นะผมบอกได้เลยนะครับผมผมจะผลาญ
<laughs>
diamond มันนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าอ่าถ้าไอคนคนนี้นะผม
โอ้โห จะผ่าน diamond นี่ผมหาตัวเจอแล้วคุณผู้ชมไม่ต้องเป็นแฮกเกอร์ที่ไหนแหละ
top สิบ หรือว่า top ยี่สิบเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมเฮ้ย ห้าหมื่นว่ะเฮ้ยเพื่อนเอ้ยห้าหมื่นมึงหายไปแล้วนะเพื่อน
ไอ้นี่นี่เองคุณผู้ชม เอ้ย
มาเราก็ทำการซื้อนี้แต่ว่าผมจะซื้อนี้ให้ตัวมันนะครับผมทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวมันแบบอย่างน้อยมันก็ได้กำไรเข้ามันนะครับผมทุกคนโอเคนะครับผมทุกคนมาเราก็เดี๋ยวผมก็จะ
เออ ได้กำไรเข้ามันเออเออได้กำไรเข้ามันแหละเออ
ทำการซื้ออันนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะครับผมทุกคนจนกว่าจะติด top ก่อนดีกว่านะครับผมทุกคนซึ่งตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูยู
เออเออเออมีการซื้อแบบจนติด top นะคุณผู้ชมอ่ะ
ไอ ดีของมันก่อนนะครับผมทุกคนผมจำ ยู ไอ ดี มันไม่ได้นะครับผมทุกคนนี้ผมก็ใช้ diamond มันมาเกือบ
เออ คือนี่แหละคุณผู้ชมตอนนี้คือผมได้บทสรุปแล้วนะครับก็คือผมไม่ได้โดนแฮ็ก ไอ ดี แต่อย่างใดนะครับนี่ก็คือผมโดนไอ้นี่เนี่ยเอารหัสผมเนี่ยไปซื้อท่าปักธงนั่นเองนะครับซึ่งจริงๆผมก็ได้ท่าปักธงมาจริงๆนะครับผมไปเช็คแล้วนี่นี่นี่ไหนนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว คือได้มาแล้วนะคุณผู้ชมนี่เป็นท่าปักธงนั่นเองนะครับนี่นี่ได้มาจริงๆคุณผู้ชมแล้วก็มีแบบพวกตั๋วมาเยอะมากคุณผู้ชมนี่พันแปดร้อยใบนะคุณผู้ชมแล้วก็มีตั๋วอีโวด้วยใช่ไหมตัว อีโว มีด้วยไหมคุณผู้ชมตัว อี โว หนึ่งพันสี่ร้อยใบเออแล้วก็ตัวตู้ diamond เนี่ยตั้งพันเก้าร้อยใบนะคุณผู้ชมโอ้โห ซึ่งนั่นแหละคุณผู้ชมก็ผมบทสรุปก็คือผมโดนมามันเอาไปซื้อไปจริงๆนะครับแต่ผมไม่ได้โกรธมันเลยนะครับผมไม่ได้โกรธที่แบบเราไปซื้อแบบตัวอ่าท่าปักธงนะครับซึ่งมันเท่ซะอีกนะครับแต่ที่ผมโกรธมันก็คือนี่เลยนะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปดูนะครับคือผมเจ็บใจมากอ่ะคือมันทำได้ไงคุณผู้ชมนี่เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอื่นๆนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับนี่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 คือมันเอาไปซื้อบัตรเปลี่ยนชื่อของผมตั้งหนึ่งร้อยสี่สิบใบ คือมึงซื้อไปทำไมได้ตั้งร้อยสี่สิบใบแอะอ้าม <laughs> จบแล้วคุณผู้ชม มันซื้อมาให้ผมตั้งหนึ่งร้อยสี่สิบใบตายแล้วคุณผู้ชมแล้วผมมันจะให้แบบมันกะจะให้ผมแบบเปลี่ยนชื่อทุกวันเลยหรือไงคุณผู้ชมนี่คือไม่ได้ตัดต่อนะคือมันซื้อมาให้ผมจริงๆหนึ่งร้อยสี่สิบใบคือมันซื้อมาเพื่อ ตายแล้วคุณผู้ชมโอ้โหแล้วผมจะแบบเอาไปใช้ยังไงเนี่ยแล้วผมส่งให้คุณผู้ชมได้ไหมเนี่ยถ้าแบบมันส่งให้คุณผู้ชมได้ก็คือคงดีนะคุณผู้ชมคือแบบผมคงจะใช้ไม่หมดจริงอะคุณผู้ชมไม่รู้จะเปลี่ยนชื่ออะไรบ้างนะครับโอ้โหตายแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบใบคือผมผมไม่ได้เคืองมาเลยที่แบบมันซื้อท่าปักธงที่แบบมันซื้อแบบตั๋วสุ่มถึงแม้มันจะแบบเออแอบส่งเข้า ยู ไอ ดี ของมันเองบ้างเนี่ย
อันนี้ผมส่งให้ตัวเองดีกว่า <laughs> ส่งให้ตัวเองนะครับผมทุกคนเออนะผมส่งให้ไอดีตัวเอง
ตรงนี้คือผมไม่โกรธจริงๆเลยนะครับคุณผู้ชมก็คือ คือมันซื้อไปทำไมนะครับตั้งหนึ่งร้อยสี่สิบใบเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยไม่เอานะคุณผู้ชมผมจะเอาไปทำอะไรเนี่ยร้อยสี่สิบใบ ตายเลยคุณผู้ชมโอ้โห คือสรุปเลยนะครับไม่ใช่แฮกเกอร์ยังไงนะครับก็คือมันเป็นคนยืม ไอ ดี ของผมไปเองนะครับเอ่อช่องคิวเลอร์แมนนั่นเองนะครับเป็นเพื่อนของผมเองแหละคุณผู้ชมมันยืม ไอ ดี ไปแล้วก็เอาไปซื้อท่าปักธงให้ผมนั่นเองนะครับเออมันก็เอาไปซื้อนะครับก็ไม่เป็นไรคุณผู้ชมก็ถือว่าผมได้ท่าปักธงมานะครับโอเคคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเราแบบไปแอคในฟรีสไตล์ดูดีกว่านะครับไหนเราก็ได้มาแล้วก็แบบใช้คุ้มหน่อยนะครับสำหรับแสนสามหมื่นแสนห้าหมื่นเพชรนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปใช้กันดูดีกว่านะครับเอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในโซนฟรีสไตล์แล้วนะครับนี่ก็คือแบบมีหลายๆคนเลยนะครับนี่แล้วก็มีสาวแบบเล่นอะไรเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีใช่ไหม <laughs> แบบเป็นแบบเหมือนเปียโนใช่ไหมคุณผู้ชมนี่มีแบบติ้ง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 โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราลองปักธงใส่หน้าดูดีกว่าคุณผู้ชมเขาจะสนใจหรือเปล่านะครับไปมีสาวสองคนนะครับปุ๊บ ปึ้งนี่ ไม่มีใครเห็นหรือไงหุยมีคนเห็นคุณผู้ชมนี่อ่า <laughs> อยู่ที่เขาจะพูดกับเราว่ายังไงบ้างนะคุณผู้ชมหรือว่าเขาไม่สนใจหรือยังไงนะครับมาดูปฏิกิริยาของเขาก็ดีกว่านะครับแหม ถ้าตั้งเพลงนะครับคุณผู้ชม นี่มีการ add เพื่อนมาแล้วด้วยนะครับนี่ <laughs> add เพื่อนมาแล้วคุณผู้ชมอ่าแต่ยังไม่มีแบบค่อยมีคนสนใจเท่าไหร่นะคุณผู้ชมหรือว่าแบบถ้ามันเชยไปแล้วไหมเนี่ย <laughs> อย่าบอกนะว่าในอนาคตขายสามร้อยเก้าสิบเก้าที่แบบเจ็บใจมากเลยนะคุณผู้ชม <laughs> เอ้ยไม่คุณผู้ชมดูดิอ่าสาวสนใจไหมเนี่ยปักไปอีกหนึ่งทีนะครับปุ๊บ ปึ้งนี่เป็นไง เป็นไงเอ้ยเป็นไรเนี่ยเราอ่ะ <laughs> ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็สรุปว่าผมก็ได้ท่าปักธงมาแล้วนะครับก็แบบไม่ต้องแบบอ่าลงมือซื้อเองนะครับก็แบบให้เพื่อนกดให้อะไรเงี้ย <laughs> แต่ผมจะไม่ว่าไม่ด่ามันเลยนะครับถ้ามันแบบไม่ซื้อแบบอ่าบัตรเป็นชื่อตั้งร้อยสี่สิบใบนะครับมันจะซื้อมาทำไมผมไม่เข้าใจ คือแบบมันกวนตีเหลือยังไงคุณผู้ชมมันซื้อร้อยสี่สิบใบอ่ะเฮ้ยคือแบบมันส่งให้ใครไม่ได้ด้วยนะคุณผู้ชมรู้สึกว่าบัตรเนี่ยมันจะส่งไม่ได้นะคุณผู้ชม <laughs> จบจัดเลยนะครับปักธงโชว์สักหน่อยแล้วกันนะครับปั๊บ นี่ <laughs> เป็นไงคุณผู้ชมปฏิกิริยาเป็นยังไงเป็นยังไง <laughs> ช่วยด้วยคืออะไรอ่ะช่วยด้วยมีคนติด มี <laughs> คนติดคุณผู้ชมมีคนติด <laughs> มีคนติดอ่ะ <laughs> มันเข้าไปติดได้ไงอ่ะคุณผู้ชมดูดิ โอเคคุณผู้ชมก็คลิปนี้บ๊ายบายแล้วคุณผู้ชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ